ชุดแฟชั่นระดับตำนาน สี่ ชุดฟินถึง สี่ สีครับ กับกิจกรรมหอคอยโบย่าฮะ ใครที่พลาดกับชุดนี้กับกิจกรรมที่แล้วนะครับผมรอบนี้ก็กลับมาขายแล้วนะฮะ ซึ่งครั้งนี้ครับก็จะเป็นการหมุน หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบห้า เพชร ห้า ครั้ง หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชุดนี้เนี่ยก็รีบมาซื้อเลยนะครับผม และคนที่หมุนแล้วไม่ได้นะครับ ก็ยังมีกระเป๋านะฮะ เพื่อที่แลกไอเทมแลกเปลี่ยนเป็นการสุ่มได้อีกครั้งนะครับผมนี่บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ซึ่งกิจกรรมหอคอยโบย่านี้นะครับผมก็หมดเขตวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ ผ่านแล้วก็พลาดยาวๆเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการยิงหัวแบบนี้นะครับผม แต่ว่าจะเป็นหลักการที่แบบว่าเล่นในวงโครโนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยทำหรือเปล่านะฮะ และวิธีการยิงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ วิธีการยิงหัวในวงโคโน่นะครับคุณผู้ชมก็ง่ายเลยคือ จะเน้นไปทางด้านของการใช้ปืนประเภท ปืนกลเบานะครับ แล้วก็ปืนกลประเภท เอ อาร์ นะครับผมนี่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะฮะ แต่เทคนิคนี้ครับจะไม่แนะนำกับปืนลูกซอง หรือว่าปืนประเภทยิงออกนัดเดียวนะครับ และปืนประเภทสไนนะผมหรือว่า เอส วี ดี อะไรงี้นะผมอันนี้ก็นัดเดียวเช่นกันนะ อันนี้ก็คือไม่แนะนำนะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะมี สอง กรณีด้วยกันนะครับ ระหว่างที่เราใช้โคโน่กับฝั่งตรงข้ามใช้โคโน่นะครับผมเริ่มจากที่เราใช้โคโน่กันก่อนแล้วกันครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับผมก็ใช้ปืน ยู เอ็ม พี เป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วต่อมาครับในกรณีที่เราเนี่ยเป็นคนกดใช้ skill นะฮะ ในระหว่างที่เรากด skill นะครับผม ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยวิ่งเข้าหาหรือว่าวิ่งเข้าชาร์จ หรือว่าวิ่งเข้าโคโน่นะครับ ถ้าหากว่าเราจะยิงหัวนะครับ เราก็ต้องยิงก่อนที่คู่ต่อสู้เนี่ยจะวิ่งเข้าหาเรานะฮะ และเป้าของเราเนี่ยพยายามที่จะเล็งไว้ที่หัวคู่ต่อสู้นะครับผม พอคู่ต่อสู้เนี่ยวิ่งเข้ามานะครับ ก็จะโดนหัวพอดีเลยนะฮะ อันนี้ในกรณีที่เราเนี่ยเป็นคนกด skill นะ สุดต่อมาครับผมคือกรณีที่ฝั่งตรงข้ามใช้โคโน่นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างเช่นเคยครับ อ่ะหากว่าคู่ต่อสู้เนี่ยกด skill นะครับผม ถ้าเราจะเข้าชาร์จนะครับ เราก็ต้องแบบกดยิงค้างแล้วก็เป้าเล็งไปที่หัวครับ ตามด้วยเดินเข้า skill โคโน่ฮะ นี่ครับทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชม ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถเอาไปลองกันได้ครับ นี่เอาไว้สู้กับโคโน่หรือว่าในวงโคโน่เนาะ และคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถใช้ในสถานการณ์จริงได้เช่นกันครับ และนี่ก็คือภาพตัวอย่างในสถานการณ์จริงนะครับคุณผู้ชม
มีโล่บนบ้านอะบนบ้านชุบหน่อยกับกับข้างล่างมาชุบอะ
กด skill ปั๊บ อ่า คู่ต่อสู้วิ่งเข้ามาแล้วก็กดยิงค้าง เป้าเนี่ยก็ดักที่หัวไว้เลยครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยก็จะมีพลาดบ้างแล้วก็ได้บ้างนะครับผม ผู้ชมเนี่ยก็ต้องลองไปเล่นไปฝึกดูนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะครับ และอย่างที่ผมว่าครับ ปืนกลประเภท เอ อาร์ เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะ
เฮ้ยเวท เซียนไวกิ้งมีป่ะ
แต่ว่าปืนที่ทำง่ายสุดๆเนี่ยก็คือปืนประเภท เอส เอ็ม จี นะผม หรือว่าปืนที่ยิงรัวๆอะไรอย่างนี้นะฮะ และคลิปนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ผมเนี่ยเข้าวงคู่ต่อสู้นะครับ ยิงดักไว้ก่อนเลยนะ ผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถลองเอาไปประยุกต์ได้ครับผม พี่ครับพี่ครับทำไมพี่ไม่นำปืนลูกซองล่ะครับปืนลูกซองเนี่ยยิงหัวในโคโน่ไม่ได้หรือฮะเอออันนี้เป็นคำถามที่ผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคิดบ้างนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะอธิบายง่ายเลยนะครับ
เนี่ยมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ระหว่างที่เราใช้ลูกซองสู้กับวงโคโน่หรือว่าในวงโคโน่นะครับผมเอาง่ายเลยคือถ้าเราไปยิงตัวใกล้ๆเนี่ยฮะเออแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วผมไม่จำเป็นที่จะต้องยิงหัวเลยนะฮะเพราะการที่เราเล่นลูกซองสู้กับคู่ต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยยังไงลูกซองเนี่ยก็ต้องได้เปรียบกันอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามใช้ลูกซองเราก็ใช้ลูกซองแล้วเนี่ยเอออันนี้ก็ต้องวัดด้วย
สวย ระเบิดนะ
skill play แหละครับว่าใครม้วนตัวดีกว่าหรือว่าใครเนี่ยเล่นมุมดีกว่านะครับ
เฮ้ย
และสุดท้ายครับก็ขอฝากเทคนิคนี้ให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยทำแล้วกันครับก็เราไปเล่นลองไปฝึกดูกันฮะแล้วเจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผู้ชมครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมช่วยผมได้ครับ แต่ผมต้องการคำแนะนำจริงๆจากคุณผู้ชมทางบ้าน สำหรับคนที่ติดตามผมในเพจ บี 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 หรือว่าคนที่รอ stream ผมอยู่ในเพจ บี บี นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผม stream เมื่อแปดเมษายนนะผมนี่ก็ผ่านไป ผ่านไปเกือบสามสิบวันแล้ว นี่ไม่มี stream เลย คือจริงๆตั้งแต่จะ stream ตั้งแต่เมษาแล้วก็แบบ stream ทั้งเดือนเลยนะแต่ตอนที่ผม stream ทุกครั้งเนี่ยผมมีความคิดแบบนี้ตลอดครับว่าจะ stream ไปทำอะไรวะ จะ stream ตอนที่เรา stream เนี่ยเราต้องทำอะไรวะอะไรเงี้ยวนๆซ้ำๆอย่างเงี้ยมันเลยแบบอยู่จุดที่แบบว่าไม่ stream งงเหมือนกันและผมก็เชื่อว่ามีผู้ชมบางท่านหรือว่าคุณผู้ชมที่ติดตามผมอยู่เนี่ยรอ stream จากผมอยู่ผมเชื่อว่าอย่างนั้นอ่ะมีแน่ๆแต่ผมอยากจะบอกว่าผมไม่รู้ว่า stream แล้วตอนที่ stream เนี่ยต้องทำอะไรนะครับผมอันนี้คือคือลังเลทุกครั้งก่อนที่จะ stream นะครับผมใครที่มีความรู้หรือว่าใครที่รอการ stream ของผมเนี่ยก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่า เอ้ยตอน stream เนี่ยผมต้องทำอะไรไหมตอนที่ stream เนี่ยผมต้องทำอะไรหรือเปล่าผมต้อง stream แบบไหนถึงจะมีคนดูถึงจะเรียกคนดูได้ให้อยู่นานๆได้อะไรอย่างนี้นะครับผมและผมก็ไม่ใช่สตรีมเมอร์ด้วยอะไรเงี้ยเออก็เลยลังเลในการ stream ทุกครั้งเลยนะครับผมก็ ยังไงก็เอ่อฝากแนะนำด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รอการ stream ของผมอยู่นะครับผมโอเคก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ